ในคลิปวิดีโอนี้ครับจาก partner สู่ผู้พัฒนาเราจะมาเป็นคุณทาเลนติกกันครับผมจะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับผมเชื่อว่าหลังจากที่ผมได้ปล่อยคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะครับผมจะต้องโดนปลดจากการเป็น partner อย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆเป็นไงการแต่งตัวของเราไม่ใช่ใกล้ๆเคียงนะครับผม ลองมาดูใน Trading Plaza ครับ ผู้คนจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับผมไม่เคยมี partner คนไหนป่วนแบบนี้มาก่อนโย่ Trading Plaza ยังไม่อัปเดตนะครับผมจริงๆก็น่าจะอัปเดตแล้วแหละในตอนที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าคลิปนี้อัดวันเสาร์นะครับผมเฮ้ย เหมือนเขากำลังสงสัยอยู่คนนี้คุ้นๆเพื่อนๆจากอนิเมะเรื่องอะไรใครรู้คอมเมนต์บอกไว้ทีนะครับผมอ๋อผมจำได้แล้วเอ้าหวัดดีทาเลติก1นี่ทาเลติก2เอง ทาเลติก3ก็มาเขียวอีเลย มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับผมเพื่อนๆเริ่มทยอยมาทีละคน2คนแล้วนะครับผมตอนนี้หลายคนละพี่ลีต้าเอาคนไทยก็มาทำไมเวลาชาวต่างชาติเขาจะให้เซ็นเนี่ยเพื่อนๆเขาจะต้องจ่ายเป็น unit ตลอดเลยนะครับและผมก็จะบอกเขาเสมอเลยว่าไม่ต้องครับผมเซ็นให้ฟรีนะครับเห็นหลายๆคนและไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับที่ผมเจอเนี่ยแทบจะทุกคนเลยสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยเวลาเขาจะให้ผมเซ็นเนี่ยเขาบอกตลอดครับว่าจะให้เป็น unit ตัวนู้นตัวนั้นแล้วผมก็จะบอกตลอดว่าไม่เอาเซ็นให้ฟรีนะครับผมเพื่อนๆว่ายังไงเอ่ยเร็วเข้าเราจะให้เวลาเขาคนละ5วิโอ้โหโอ godly อีกแล้วนะครับผมอัปเกรดไททันซีนีมาแมนรู้สึกว่าช่วงนี้อัปเกรดไททันซีนีมาแมนเนี่ยราคาเริ่มดีดขึ้นเหมือนเดิมเอาเซ็นได้ไหมคนไทยนี่ได้ครับผม ถ้าคนไทยเซ็นให้ได้นะครับเพื่อนๆต่างชาติก็ได้เหมือนกันครับผมรับฮาร์สปิกแมนโอ้โหนี่เป็นตัวแรกเลยนะครับเพื่อนๆที่ผมได้เซ็นรับฮาร์สปิกแมนเนี่ยอยู่ไหนเอ่ยแป๊บหนึ่งนะผมจะเซ็นให้เขา2ตัวก็แล้วกันโดยปกติจะเซ็นให้คนละ1ตัวนะครับเพื่อนๆแต่พอดีว่าตัวที่เขาให้เซ็นเมื่อสักครู่เนี่ย มันเป็นตัวระดับแบบหาค่อนข้างง่ายนะครับผมโลโบคาปีบาร่าเวล100เร็วเข้า1 2 3เอา FC ครับคนไทยโอเคคนไทยเยอะอยู่นะเพื่อนๆดูดิครับหลวงพี่ก็มานะครับผม <laughs> หลวงพี่คนถัดมามาร์คโอ้โห doing a trade up challenge กับลาวูแมน to godly พีทฮิลผมจะช่วยเขายังไงดี เอาเป็นตัวนี้ไปก็แล้วกันนะ มีลายเซ็นนายก็ไปเทรดต่อเอาเองนะโอเคน่าจะได้อยู่ผมคิดว่าฮัลโหล CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ID ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เทียบให้เห็นกันแบบจะๆชัดๆกันไปเลยครับผม เหมือนไหมเพื่อนๆ เหมือนมากครับ ขนาดคนนี้เขายังวิ่งตามเลยนะครับผมคิดว่าแต่ผู้พัฒนาตัวจริงนะครับและเพื่อนๆก็อย่าเอาไปทำตามนะครับผมบอกเลยว่าอย่าหาทำนะโดนแบนนะครับผมอันนี้คอนเทนต์เฉยๆนะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนบรรยากาศมาแอบเล่นกับพวกเขากันบ้างนะครับผมเพื่อนๆเข้ามาถึงเขาก็รู้ได้ทันทีว่าเราเป็น partner อุตส่าห์แอบเข้ามานะเนี่ยโอเคก่อนอื่นขอวางตัวฟาร์มเงินไปก่อนนะครับผมอะไรเนี่ยพอบอกเพื่อนเต็มพากันโห่เต็มเลย เขา add เพื่อนมาแล้วผมบอกว่าเพื่อนเต็มไม่สามารถรับ add ได้นะครับผมทุกคนพากันโห่ผมใหญ่เลยเบคอน นี่มันแก๊งเบคอนนี่หว่าใช่ไหมเพื่อนๆ จ่ามะพร้าวก็เป็นเบคอนเหมือนกันครับผม มีการบอกให้ลบเพื่อนสักคนด้วยนะเรามาดูกันครับว่าพวกเขาจะสามารถแตะตัวผมได้หรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้ผมได้บอกพวกเขาไปนะครับว่าถ้ามีใครสามารถแตะผมได้จะให้ unit ฟรีพร้อมลายเซ็นนะครับผมตอนนี้ตัวละครของเราซ่อนอยู่ภายใน map นะครับเพื่อนๆ ดูสิเขาจะเจอผมไหม
One minute later.
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดาดากามีโอ้ไม่ดาว พอพวกเขารู้ว่าตัวเองจะได้ออกคลิปพากันดีใจใหญ่เลยนะครับผมเพื่อนๆนี่เป็นไงทักทายเป็นภาษาเวียดนามด้วยนะครับผม <laughs> แต่เรากลับมาโฟกัสที่เกมกันก่อนนะครับเพราะผมจำได้ว่าพวกเราไม่ได้เลือกโหมดกันนะครับผมทำไมเจ้าพวกนี้มันโหดจังเลย wave ที่30แล้วยังไม่จบนะครับแต่คิดว่าน่าจะสุดที่ wave 30แหละใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะหลุดเข้าฐานงานเข้าแล้วแบบนี้ผมต้องวางแล้วเพื่อนๆไม่วางไม่ได้ครับผมจากนั้นอัปเกรดไปให้ max ไม่ Toilet City no ตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับพวกเขานะครับผมมาครับเพื่อนๆคนแรกชื่ออะไรนะ นิฟหรือว่าแนปอะไรสักอย่าง N อะไรเฮ้ย เดี๋ยวนะ เราเล่นเสร็จปุ๊บมันเด้งออกมาอีกเซิร์ฟใช่ไหม เนี่ยผมไม่เห็นชื่อเขาอ่ะ โอ้โห ชัดเจนแจ่มแจ๋ว <laughs> อดกันสำหรับ unit ฟรีบอกว่าจะให้ไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆผมเพิ่งรู้ว่าเวลาเล่นเสร็จเรากดกลับมาที่ล็อบบี้เนี่ยมันจะได้กันคนละเซิร์ฟจะส่งให้ทางไปรษณีย์แต่ก็ RIP ไม่รู้ชื่อครับผมเพื่อนๆ ขอโทษด้วยนะทุกคน